เขาเรียกว่า Digital Floating Table ทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งที่เป็นปกติของรถยนต์อยู่อะมันกระชับมากเลยนะครับ แค่รู้สึกว่าตำแหน่งมันเขินๆนิดนึง สวัสดีครับอยู่ Sinassada นะครับวันนี้สินพาเพื่อนๆมาดูรถไฟฟ้าจาก Toyota นะครับนี่คือ bZ4X ใหม่นะครับคันที่สินจะพาดูเนี่ยเป็น All Wheel Drive นะครับให้แรงม้าสูงถึง 343 แรงม้านะครับเป็นมอเตอร์คู่หน้าหลังนะครับรวมถึงมีการอัปเกรดตัวช่วงล่างนะครับระบบพวงมาลัยแล้วก็แบตเตอรี่ใหม่นะครับ range ของการขับขี่เนี่ยสามารถทำได้สูงสุดนะอันนี้ขับจริงนะครับเขาไป test มาแล้วนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 440 กิโลเมตรเลยนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ มีการอัปเกรดทั้งเรื่องตัว performance นะครับ แบตเตอรี่ แล้วก็ระยะทางด้วยครับ อ่ะ เดี๋ยวพามาดูดีไซน์กันดีกว่าว่าดีไซน์ของ bZ4X เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ ดีไซน์ของ bZ4X เนี่ยเราจะได้ธีมการออกแบบแบบ Hammerhead Theme Design นะครับ เป็นดีไซน์ที่ล้อไปกับโมเดลอื่นๆของ Toyota นะครับที่ให้ความ futuristic สูงมากๆ แล้วก็ดู clean มากๆเลยนะครับ โครงสร้างของตัวรถนะครับเป็นโครงสร้าง e-TNGA นะครับ เป็นโครงสร้างไฟฟ้านะครับสำหรับ bZ4X โดยตรงเลยนะครับ ซึ่ง Toyota เนี่ยตั้งใจออกแบบมาเนี่ยให้มีความปลอดภัยสูงสุดนะครับ แล้วก็รองรับ powertrain ที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยโดยตรงเลยครับ รอบนี้เนี่ยไฟหน้าของเขาเนี่ยปกติจะอยู่ในโคมใช่ไหมครับ รอบนี้เนี่ยเขาย้ายมาเป็นคล้ายๆก็เหมือนตำแหน่งย้ายตำแหน่งใหม่เป็น split ออกมาแบบนี้นะครับทำให้หน้าตาเขาเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็มีความ clean มากขึ้น แล้วก็ล้ำสมัยมากขึ้นด้วยนะครับหนึ่งจุดเนี่ยที่มีการปรับให้ตัวรถเนี่ยมีความดูสปอร์ตมากขึ้นเนี่ยคือ fender ด้านข้างของตัวรถเนี่ยนะครับมีการปรับให้เป็นสี gloss black แล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะได้เป็นพลาสติกสีด้านเนาะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาปรับให้เป็นสี gloss black นะครับ match ไปกับตัวสีรถนะซึ่งสีรถของ bZ4X นะครับมีเรื่องหมด4สีนะมีสีเทานะครับสีขาวสีดำแล้วก็สีแดงนะครับเห็นว่าสีเทารอบนี้เนี่ย ดูสวยสุดเลยนะเพราะว่ามันดูมีมิตินะครับแล้วก็มีเล่นแสงเล่นเงานะครับมีความเป็น metallic ในตัวด้วยนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยไม่มี frunk นะหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมี frunk หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับด้านหน้าเนี่ยเมื่อเปิดฝากระโปรงขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะเจอมอเตอร์ขนาดใหญ่นะครับมอเตอร์ด้านหน้าเนี่ยจะให้แรงม้านะครับเท่ากับตัว Front Wheel Drive นะเพราะว่าเขาใช้มอเตอร์ตัวเดียวกันนะครับด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ 224 แรงม้าเนาะถ้าเกิดเป็น Front Wheel Drive นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่า All Wheel Drive เนี่ยจะเป็นมอเตอร์คู่นะครับแรงม้า combine กันนะครับจะอยู่ที่ 343 แรงม้านะครับตัวล้อเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่มีการปรับรายละเอียดนะรอบนี้เนี่ยเราจะได้ขนาด 20 นิ้วนะครับเป็นลายใหม่นะมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับรัดมากับยาง Dunlop SP Sport Max นะอันนี้สินว่าก็เป็นมาตรฐานของรถพรีเมียมหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับด้านหน้าของตัว bZ4X เนี่ยเราจะได้ช่วงล่างหน้าแบบ MacPherson Strut นะครับพร้อมเหล็กกันโคลงนะด้านหลังเนี่ยเราจะได้โครงสร้างแบบ Double Wishbone พร้อมเหล็กกันโคลงเหมือนกันนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความนิ่งมากขึ้นเก็บอาการดีขึ้นแล้วก็ซับแรงดีขึ้นด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันดีกว่านะอันนี้เราได้ Comfort Access นะครับแล้วก็กล้อง 360 องศามาด้วยนะครับนี่กระจกข้างนี่ก็มีนะครับแล้วก็มี Ambient Light ต่างๆเนาะเวลาเราเปิดตัวก็จะมี Welcome Light ให้นะครับด้านในของตัวรถเนี่ยเราได้ Comfort Access เนาะ เดี๋ยวพาดูด้านในก่อนโอ้โห นี่พรีเมียมมากเลยนะ ตัวเบาะเนี่ยเขามีความโอบกระชับนะ หลายคนอาจจะคาดว่าเฮ้ยโตโยต้าเขาไม่ให้แบบพรีเมียมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวสินว่าเขาเน้นแนวทนทานนะครับ แล้วก็เป็นวัสดุทนร้อนทั้งคันเลย หลายคนอาจจะรู้สึกว่ารถไฟฟ้าค่ายอื่นๆเขาอาจจะไม่ได้ R&D ในเมืองไทยนะครับ แล้วก็วัสดุต่างๆเนี่ยพอเจออากาศร้อนๆแบบบ้านเราเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยทนใช่ไหมครับแต่ว่าใน bZ4X เนี่ยเขามีการ R&D นะครับแล้วก็ ประเมินแล้วนะครับว่าวัสดุเนี่ยเหมาะสมกับอากาศบ้านเราจริงๆนะครับซึ่งวัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติกอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็นพลาสติกทนร้อนด้วยนะครับอันนี้ทาง Product เนี่ยเขาบีบมาเลยนะครับว่าเป็น วัสดุแบบ เป็นพลาสติกทนร้อนแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาปรับดีไซน์ใหม่นะครับแบบช่องแอร์เนี่ยก็มีความบางมากขึ้นนะครับแล้วก็เขาเรียกว่ามีความพรีเมียมมากขึ้นนะสิลองจับดูแล้วเนี่ยสิรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าใช้นะครับรอบนี้ ดูโอเคเลยนะครับหน้าจอเนี่ยมีการอัปเกรดนะครับจากของเดิมเนี่ย 12.3 นิ้วนะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ยอัปเกรดเป็น 14 นิ้วแล้วนะครับแล้วก็เป็น floating screen ด้วย Interface UI ต่างๆเนี่ยยก Lexus มาเลยนะครับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายพร้อมกับแอปพลิเคชัน T-Connect นะครับสามารถใช้ T-Connect ของ Toyota ได้ด้วยนะจะพาเพื่อนๆมาดู UI นะครับหรือว่าตัว Interface นะของระบบ Infotainment ใน bZ4X นะครับเหมือนใน Lexus เลยนะครับนี่ครับเราจะได้หน้าจอเหมือนใน Camry ด้วยนะ sharing กันนะครับแล้วก็บอกข้อมูลต่างๆเนี่ย ในเขาเรียกว่าหน้าจอ Infotainment เนี่ยอย่างครบถ้วนนะแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆนะครับ ก็สามารถเลือกปรับได้นะครับแล้วก็เลือกดูค่าต่างๆได้นะครับผ่านหน้าจอ Infotainment ขนาด 14 นิ้วนะดูดีกว่าเดิมเยอะมากนะครับแล้วก็ดูง่ายกว่าเดิมเยอะมากครับมองหลังเองก็มีให้เลือกเป็นกล้องด้วยนะครับหรือว่าจะปรับเป็นกระจกปกติก็ได้นะครับเขาจะเป็น floating ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะก็เป็นจอลอยนั่นเองนะครับรวมถึงถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อเป็น all wheel drive ไปเนี่ยเราจะได้ลำโพง JBL ด้วยนะครับนี่เป็น JBL Sound System นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีการปรับเนี่ยคือหลังคา Panoramic Sunroof นะครับปกติเขาจะเป็น split 2 ชิ้นนะแต่รอบนี้เขาเป็น glass บานใหญ่ๆเลยนะครับบานเดียวไปเลยนะครับก็ทำให้บรรยากาศในการโดยสารเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่โปร่งโล่งอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีความเขาเรียกว่าไม่อึดอัดนะเวลาโดยสารนานๆอะไรแบบนี้นะครับอีกหนึ่งจุดที่มีการปรับเลยเนี่ยคือ Digital Floating Table นี่ตรงนี้นะครับเขาสามารถที่จะวาง wireless นะได้2ช่องแบบนี้นะครับก็ทำให้การโดยสารเนี่ยมันสะดวกสบายมากขึ้นนะครับรวมถึงเกียร์นะครับที่เป็น Shift by Wire นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าเนาะลักษณะการใช้งานก็จะแบบหมุนเอานะครับแล้วก็โหมดการขับขี่ต่างๆเนี่ยก็จะมีให้เลือกตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับที่สำคัญนะครับถ้าเกิดเราซื้อเป็น All Wheel Drive ไปเนี่ย เราจะได้ X Mode นะ นี่ X Mode นะครับซึ่ง X Mode เนี่ยสามารถที่จะกดขึ้นมาแล้วก็จะใช้บนถนนที่เป็น Surface โคลนทรายอะไรแบบนี้เราสามารถใช้ X Mode ตรงนี้ได้นะครับอันนี้เป็นฟังก์ชันเฉพาะตัว All Wheel Drive เท่านั้นนะครับนี่เป็น Cup Holder นะครับนี่ให้ดู นี่นะครับ ช่องเก็บของด้านตรงกลางตรงนี้ก็เก็บของได้เยอะพอสมควรนะสินว่า นะประมาณนึงเลยนะครับปรับอากาศภายในตัวรถเนี่ยเราจะได้ระบบ Nano EX นะครับพร้อมกับตัวกรอง PM 2.5 ด้วยนะ ข้อมูลในหน้าจอ TFT นะครับ ลองพาเพื่อนๆดูกันนะ นี่นะครับ โอ้โหว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงบอกอัตราสิ้นเปลืองนะครับ จริงๆเป็นค่าที่อ่านง่ายนะสินว่ามันไม่ได้แบบ ดูซับซ้อนจนเกินไปนะครับ ยังมีความเป็น corporate identity ของ Toyota อยู่นะครับ แล้วก็ตัว TFT เนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าค่ายอื่นๆเนาะ เวลาเราใช้งานรถทั่วไปเราจะมองลอดช่องตัวพวงมาลัยไปใช่ไหมครับ แต่ว่าใน bZ4X เนี่ยเขาจะออกแบบมานะครับ ให้มอง ด้านบนพวงมาลัยอย่างเงี้ยนะครับ มองไปอย่างนี้แล้วมันจะเป็น หน้าจอ TFT นะครับ มองเหนือพวงมาลัยไปทำให้ทัศนวิสัยในการขับเนี่ยมันดีกว่านะตัวพวงมาลัย multifunction ของเขาเนี่ยก็เป็นมาตรฐานนะครับของ Toyota เนาะด้านซ้ายนะครับควบคุมระบบเสียงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นควบคุมระบบพวกหน้าจอ Trip Information ใน TFT ด้านขวาเนี่ยจะคุม Cruise Control Adaptive Cruise Control ต่างๆนะครับ ก็สามารถคุมได้จากด้านขวาตรงนี้นะครับ สิ่งที่สินชอบสำหรับ bZ4X เนี่ยคือทุกอย่างมันไม่ได้ย้ายไปอยู่ในจอเหมือนรถไฟฟ้าค่ายอื่นๆนะทุกอย่างจะอยู่ในตำแหน่งที่ จับต้องได้เป็นปุ่ม physical knob นะฮะเป็นปุ่มต่างๆ หรือเป็น physical button อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเลือกกดเนี่ยได้หมดเลยนะครับ มันเป็นในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ อันนี้สินชอบมากคือ มันไม่ได้ย้ายไปอยู่ในจอหมดนะ ทุกอย่างจะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นปกติของรถยนต์อยู่อะเวลาเราขับเราก็จะไม่ต้องก้มลงมามองอะไรแบบนี้ เป็นเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่นั่นเองนะครับ ambient light ด้านข้างเนี่ยเขาก็จะทำงานร่วมกับตัว blind spot นะครับเขาเรียกว่า Safe Exit Assist นะครับหรือว่าระบบเตือนนะครับเวลามีรถวิ่งเข้ามาด้านข้างนะครับตัว ambient light เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ถ้าเกิดสมมติมีรถวิ่งมาก็จะมีไฟกระพริบกระพริบอะไรเงี้ยไม่ให้เราเปิดประตูออกไป อันนี้ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุเวลาเราเปิดประตูแล้วมีรถวิ่งมานั่นเองนะครับแผงประตูเนี่ยเขาบอกว่ามีการออกแบบใหม่นะครับให้มีฟังก์ชันการใช้งานที่สะดวกสบายมากขึ้น นั่งสบายมากขึ้นนะครับ soft touch ต่างๆเนี่ยเขามีให้นะครับเนี่ยเขาบุนุ่มมาหมดเลยนะครับ ถือว่าโอ้โหทำออกมาได้ดีนะสินว่าน่าใช้เลยนะครับอ่ะให้ดูโดยรวมๆนะว่าภายในในบริเวณห้องโดยสารตอนหน้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเบาะหน้าเนี่ยเขามีการปรับนะครับให้เป็นไฟฟ้าด้วยนะ รอบนี้เขาปรับมาเป็นไฟฟ้าแล้ว แล้วก็ดูถึง material ของตัวเบาะเนี่ยมันนิ่มมากเลยดูดิ มันกระชับมากเลยนะครับ ไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ปกติอะฐานเบาะรถไฟฟ้าครับมันจะสั้นนะฐานเบาะตรงนี้มันจะสั้น อันนี้เขาลองนั่งดูแล้วสิว่า ก็โอเคนะ แต่ว่าอาจจะรู้สึกว่าฐานเบาะเนี่ยมันจะเตี้ยนิดนึงนะครับ นั่งแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเหมือนเนี่ยลองน่องแล้วมันแบบ มันเหลือเยอะนิดนึงนะ อันนี้ต้องไปลองนั่งกันดูเองนะว่าเบาะหลังโอเคหรือเปล่านะครับ แต่สินว่า อยู่ในตำแหน่งที่ใช้ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้สบายขนาดนั้นสินว่าเบาะหน้าสบายจริง แต่เบาะหลังนี่อาจจะรู้สึกว่า Material ดีนะครับ แต่ว่าตำแหน่งแค่รู้สึกว่าตำแหน่งมัน เขินๆนิดนึง นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีแอร์หลังมาให้นะครับ รวมถึง USB-C 2 พอร์ตนะครับ อันนี้อัปเกรดเป็น 60 วัตต์แล้วนะครับ เป็น fast charge ด้วยนะ แล้วก็มี heated seat นะครับ ตรงนี้มาให้ 2 ตำแหน่งก็คือเบาะหลังสามารถที่จะปรับเป็น heated seat ได้เนาะ คันนี้เนี่ยระยะความยาวของตัวรถนะจะอยู่ที่ประมาณ 4,800 มิลลิเมตรนะครับ ทั้ง space ด้านหลังใหญ่จริงนะครับ อันนี้สามารถใช้งานได้ในรูปแบบแบบอเนกประสงค์ได้เลยนะครับ มีม่านบังสัมภาระมาให้นะเป็นมาตรฐานนะครับนี่ บังแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ใช้งานง่ายเนาะเป็นแบบอเนกประสงค์ แล้วก็วัสดุเนี่ยไปในทิศทางที่ทนทานนะครับ รวมถึงด้านล่างตรงนี้มีช่องเก็บของมาให้ด้วยนี่นะครับ พร้อมกับ Emergency Charger นะครับ ก็มีมาให้นะครับของ Toyota เนาะนี่แล้วก็มี Subwoofer ด้านหลังนี้ของ JBL มาให้นะครับ hook ต่างๆนะมีมาให้หมดเลยนะครับ ด้านท้ายเนี่ยเป็น tailgate ไฟฟ้านะครับ ด้านท้ายรายละเอียดเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่นะสินว่า แต่ว่ามีการอัปเกรดนะเหมือนที่บอกไปว่าเขาใช้ วัสดุตรงนี้ เป็น gloss black แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เราจะได้เป็น สีดำด้านนะครับอันนี้เป็น gloss black แล้วทำให้หน้าตาเขาเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นนะด้านหลังเนี่ย ยังเป็นรายละเอียดเหมือนเดิมอยู่นะครับ ไฟท้ายทรงเดิมนะครับ พร้อมกับโลโก้ bZ4X นั่นเองนะครับ นี่นะครับ แล้วก็โลโก้ All Wheel Drive นะครับ roof spoiler นะครับ เป็นแบบ split นะครับ อันนี้คล้ายๆกันใน Lexus RZ เลยนะ
ตัวเบาะเนี่ยสามารถที่จะพับได้เป็น flat floor นะครับ สองฝั่งเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่ม capacity ของตัวรถเนี่ยขึ้นมาได้ประมาณ 1,400 ลิตรนะจากวัดด้วยสายตานะครับ
ตัว AC เนี่ยมีการอัปเกรดจาก 11 กิโลวัตต์เป็น 22 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ตัว DC เนี่ยเป็น 150 กิโลวัตต์เหมือนเดิมนะ แล้วก็ระบบ cooling ตัวแบตเนี่ยมีการอัปเกรดนะครับ ให้มีการระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ แบตเตอรี่นะครับจะอยู่ที่ 73.1 กิโลวัตต์อาวนะครับ มีการอัปเกรดตัว capacity แบตเตอรี่ขึ้นมาประมาณ 3 กิโลวัตต์อาวนะ ก็ทำให้ระยะทางของเขาเนี่ยวิ่งได้เยอะขึ้นด้วยนะครับ wall charge เนี่ยอันนี้ราคาไม่เปิดนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะเลือกซื้อได้นะครับ ซึ่งมีมาตรฐานความปลอดภัยของ Toyota นะครับ รับประกันตัว wall charge ด้วยนะครับ ซึ่งมีให้เลือกทั้งหมด 2 เกรดนะครับ มี 1 เฟสนะ ส่งกำลังไฟสูงสุดที่ 7 กิโลวัตต์นะครับ อีกเวอร์ชันหนึ่งคือ 3 เฟสนะครับ ส่งกำลังไฟสูงสุดได้ที่ 22 กิโลวัตต์ครับ ใครที่สนใจ bZ4X นะครับ ก็สามารถเข้าไปจองสิทธิ์นะครับในเว็บไซต์ของ Toyota นะครับ จะได้รับส่วนลดนะครับมูลค่า 20,000 บาทด้วยนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษ 0.99 นะทาง Toyota บอกมาว่าจองไปแล้วนะครับ ประมาณ 1,400 สิทธิ์แล้ว เหลืออีกไม่เยอะแล้วนะครับ ก็ใครที่สนใจ bZ4X อยู่นะครับ เข้าไปกดจองสิทธิ์กันได้เลยครับ ขอบคุณทาง Toyota Motor ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ให้สินพาเพื่อนๆนะครับมา Static Review นะครับ Toyota bZ4X ใหม่นะครับ เป็นรถ BEV จาก Toyota ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sinassada ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับ การเดินทางความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ